สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี หกเก้า นะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ของวันพุธที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับเนาะ มีเวลาต่อที่ฮานอย เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะถ้ามีเวลาลงช่องชุมชนให้นะครับเนาะใครชอบแนวทางก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเนาะ ถ้าวันไหนลงช่องชุมชนจะได้มองเห็นนะครับเนาะถ้าไม่กดติดตามจะมองไม่เห็นนะครับเนาะจะไม่เห็นใน YouTube นะครับเนาะไม่เห็นใน YouTube ก็ชอบกดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามไว้ <coughs> คลิปนี้เป็นของลาวพัฒนานะครับเนาะ ส่วนช่วงเช้าลงแนวทางของ รัฐบาลไทยไปแล้วนะครับเนาะ เป็นของ หวยซองลับนะครับหวยซองลับ แนวทางดีๆแม่นๆนะครับเนาะของรัฐบาลไทย ใครยังตัดสินใจไม่ได้ครับเนาะก็ดูของหวยซองลับ มาเป็นตัวตัดสินก็ได้นะครับเนาะ แนวทางดีๆแม่นๆนะครับเนาะของหวยซองลับ ช่วงเช้านะครับเนาะใครไม่เห็นก็กดตรงรูปคนนะครับด้านซ้ายมือด้านล่างครับเนาะ จะมีรูปบ่าวสารคามก็มาค้นดูได้เลยนะครับเนาะ ส่วนคลิปนี้เป็นของลาวพัฒนานะครับเราให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ในวันพุธแล้วเร็วนะครับแป๊บเดียวเร็วมาก จะสิ้นเดือนนะครับเนาะเร็วมากเลยแป๊บเดียว ป่าไปวันที่ยี่สิบแปดแล้ว อีกสามวันก็จะสิ้นเดือนแล้วความรู้สึกเหมือนกับปีใหม่เพิ่งผ่านมาหมาดๆครับเนาะ ยังผ่านมาไม่นาน ก็ใครคิดจะทำอะไรก็รีบทำนะครับเนาะ วันเวลาไม่เคยรอใครครับเนาะ นับหนึ่งให้ได้เนาะถ้าไม่นับหนึ่งนับสองก็ไม่มานะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมก็คลิปพาน้องนนท์มา ทำบุญที่ พระธาตุพนมนะครับเนาะที่นครพนม ทำบุญเสร็จก็เลยมาที่มุกดาหารนะครับ เที่ยวสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับเนาะแห่งที่สองครับเนาะ ชมบรรยากาศสวยๆครับเนาะ ชอบบรรยากาศนี้มากครับบ่าวสารคาม ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆครับเนาะ <coughs> สูดอากาศบริสุทธิ์ ลมพัดเย็นดีมากครับเนาะใครอยู่ตรงนั้น ช่วงเย็นๆแดดลมลมตกครับเนาะ บรรยากาศดีๆสูดอากาศบริสุทธิ์หายใจเต็มปอดนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวกันในทางผู้เรียนตัวเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะอยู่ด้วยกันไป อยู่กันให้ครบเวลานะครับเนาะอยู่กันให้ครบเวลา ทำตามกฎเขานิดนึงครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆ ดูด้วยกันไปนะครับเนาะ ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะงวดที่แล้วของ ลาวพัฒนาครับเนาะลาวพัฒนา เลขหกตัวคือสามศูนย์ศูนย์เก้าสามหกเก้าสามสองนะพูดผิด สามศูนย์ศูนย์เก้าสามสอง สองตัวล่างคือศูนย์เก้านะครับสองตัวล่าง แต่บางที่ก็สามศูนย์นะครับเนาะเป็นบางที่มาเป็นบางที่บางจุด สามศูนย์นะครับเนาะ สามตัวก็สามเก้าสองครับเนาะสามเก้าสองคือสามตัวบน สองตัวก็สามสองนะครับ ศูนย์เก้า กับสามสองบนนะครับ บอกทราบให้แนวทางไปเด่นเก้ารองศูนย์นะครับ เด่นเก้ารองศูนย์ จับคู่ให้ก็ เก้ามาก็เก้าสี่เก้าสามเก้าสองเก้าหนึ่งนะครับ ถ้าศูนย์ก็ศูนย์ สี่ศูนย์สาม ศูนย์สองศูนย์หนึ่งครับเนาะ เด่นเก้ารองศูนย์ เลขเด่นกอดคอกันมาครับเนาะ ไอ้ลาวพัฒนาล่างเขาออกศูนย์เก้า บอกสารคามเด่นเก้ารองศูนย์กอดคอกันมาเฉยเลยเนาะ บอกสามจัดไปก็ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับเนาะ บอกสังหรณ์ใจที่พูดในคลิปจะแปลว่าสังหรณ์ใจว่า เลขเด่นสองคนจะกอดคอกันมาหรือเปล่าก็ใครมีทุนก็กอดคอกันไว้จับไว้สักครู่ครับแล้วก็ บอกสามก็จับไว้ก็ได้กำไรมานิดหน่อยครับเนาะก็ยังดีครับเนาะ ไม่งั้นถ้าไม่ไหวตัวทันคงไม่รอดครับเนาะก็โชคดีไปนะครับเนาะ ถ้าใครไม่จับคู่ไว้ก็ ไม่ผ่านครับเราไม่ผ่านส่วน สองตัวล่าง สายไหนที่เอาสามศูนย์ครับเนาะก็จะได้ไปครับเนาะสายไหนที่เอาสามศูนย์ครับเนาะ บางที่ก็เอาสามศูนย์ครับเนาะบางที่ บางที่ก็ไม่ได้เอาครับเนาะก็แล้วแต่แล้วแต่ที่ครับเนาะแล้วแต่ที่ วันนี้ก็ สรุปจดจดไว้นะครับเนาะสรุปจดจดแคปก็เราแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะซื้อติดสองตัวนี้ไว้ครับเนาะเด่นหนึ่งรองสองครับเนาะ เด่นหนึ่งรองสอง ถ้าไม่ได้ผิดพลาดครับเนาะซื้อติดสองตัวนี้ไว้นะมีลุ้นอีกแน่นอนครับเนาะติดสองตัวนี้ไว้นะครับหนึ่งกับสอง จับคู่ให้ว่าถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ถ้าสองมาก็สองสามสองสี่สองห้าสองเจ็ด ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้ เด่นหนึ่งรองสองครับเนาะ จับคู่ให้ก็หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด สองสามสองสี่ สองห้าสองเจ็ดนะครับแปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่หนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็สองห้านะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองห้า สามคู่นี้ครับเนาะ เป็นตัวเน้นนะครับเนาะชอบที่สุดในวันนี้ชอบหมดนะครับก็จะว่าชอบที่สุดก็สามคู่นี้ ทำเองชอบเองนะครับเนาะก็สามคู่นี้ครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะชุดสามตัว มีล้วนสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มีศูนย์สี่หนึ่งสี่นะครับเนาะ ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งสองห้า หนึ่งสองสี่ สี่ชุด สามตัวเนาะมีสี่ชุด สี่ชุดนี้เน้นไปที่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งสองห้านะครับ สี่ชุดเน้นสามชุดนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ ทั้งชุดสองตัวสามตัวนะครับเนาะ จัดไปครับเนาะบางคนก็ลาวพัฒนาอย่างเดียวนะบางคนก็ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเนาะ ได้สองอย่างเนาะ บางคนก็ลาวก็รัฐบาลไทยอย่างเดียว ก็ดูหัวข้อให้ดีใช่ไหมบอกสามบางทางให้ทั้งสามอย่าง พยายามดูหัวข้อให้ดี อันให้ลาวพัฒนาอันนี้ฮานอยอันนี้รัฐบาลเนาะ เพราะบางทีลงแนวทางไปคนก็ถามว่า ลงหรือยังเนาะก็ดูให้ดีนะครับเนาะดูให้ดี ประมาณนี้ครับเนาะ ก็เหมือนเดิมเราท้ายคลิปส่วนคนงบน้อยก็ตัวนี้นะครับผมเน้นให้เผื่อพุกเข้านะครับเนาะวันนี้ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองห้านะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองห้า สามคู่นี้ครับเป็นตัวเน้นงบน้อยจัดไปครับเนาะ ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มันนะเนาะ ลุ้นปากเปล่าก็ได้ปากเปล่าเนาะถ้าออกมาก็เสียโอกาสครับเนาะก็ติดไปรวมไว้นิดหน่อยเนาะพอได้ลุ้น เขา ถ้าไม่ชอบที่บ่าวบ่าวสามจับคู่ให้ก็เลือกคู่ได้เลยนะเนาะ เลือกคู่ได้เลยเพราะจับคู่ไม่แม่นเลยเลือกเดือนเดือนดีจับคู่ไม่ค่อยแม่นก็เอาประกบคู่ได้เลยครับเนาะ มีดีเด็ดๆจากไหนมาแล้วแต่มาประกบได้เลย ประกบหนึ่งกับสองครับเนาะ ประกบหนึ่งกับสองถ้าชอบบนบ่าวสามก็จัดไปเลยประมาณนี้นะครับเนาะฝากไว้คลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ